อ่าโอเคครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ SSoPlAKaU นั่นเองนะครับ ก็อ่าวันนี้ที่ผมจะมาทำคลิปนี้ก็คือผมได้คำถามมาหลายคำถามนะครับว่าเอ่อเนี่ยฮะ อันดับแรกครับถามว่าทำไมเทรดไม่ได้ครับอ่าเป็นคำถามยอดฮิตแน่นอนครับว่าทำไมถึงผมเทรดไม่ได้อย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ก็แสดงว่าเป็นไปได้หลายกรณีครับ เช่นไม่เปิด Steam Guard หรือไม่ก็ยังเป็น เอฟ ทู พี หรือไม่ก็อาจจะหลายคนบอก เอ้ย กูเป็น เอฟ ทู พี แล้วกูเปิด Steam Guard แล้วทำไมถึงกูยังเทรดไม่ได้วะอะไรเงี้ยนะฮะ ก็อาจจะมีปัญหากับอินเทอร์เน็ตนะครับ ให้ลองรีที่เราเตอร์เน็ตดูนะครับ ถ้าเกิดยังไม่ได้แสดงว่าเป็นที่ Steam คุณแล้วล่ะครับ โอเค อันดับที่สองนะครับ Steam Guard คืออะไรครับ อันนี้ก็คือจะเจอได้ในคลิปพวกสอนเทรดของต่างๆนานานะครับ ก็ Steam Guard คือเป็นส่วนป้องกันการโดนแฮ็กของ Steam นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ได้เปิดไว้ ก็จะเทรดไม่ได้เลยนะครับ อ่า ก็ เอฟ ทู พี นะครับ คำถามต่อไป เอฟ ทู พี คืออะไรนะครับ เอฟ ทู พี ก็คือผู้เล่นใหม่นะครับ หรืออย่าง Free to Play อย่างเงี้ยครับ จะมีช่องเก็บของเพียง ห้าสิบ ช่องนะครับ และไม่สามารถแลกเปลี่ยนไอเทมส่วนใหญ่ได้นะครับ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดเราเปิด Steam Guard แล้ว แต่เรายังเป็น เอฟ ทู พี อยู่ เราก็จะสมมุติว่าเราได้ของมาเงี้ย พวกของ drop อะเราจะไม่สามารถเอาไปเทรดได้ แต่ถ้าเกิดคนให้ของเรา แล้วเราไปเทรดก็คือสมมุติว่าผมได้ Ambassador มา แต่เพื่อนให้ Enforcer มา ซึ่งเราไปเทรดกับคนอื่น เราก็จะเห็นได้แต่ในคลังของเราเป็น Enforcer นะครับ ก็อธิบายง่ายๆอย่างนี้ครับ อ่า ก็อันดับที่สอง เอ้ย อย่างที่สามก็คือไม่สามารถ drop หมวกหรือของตกแต่งได้ครับ อย่างเช่นพวก เอ่อ drop หมวกที่แบบเป็นเครื่องตกแต่งร่างกายอย่างเงี้ยครับ จะไม่สามารถ drop ได้นะครับ คือไม่มีโอกาส drop เลยนะครับ ผู้เล่นที่ที่ไม่ใช่ เอฟ ทู พี นะครับ จะเรียกว่าพรีเมียมนะครับ หรือ หรือ พี ทู พี นั่นเองนะครับ คำถามที่สี่นะครับ เป็นพรีเมียมแล้วดียังไงนะครับ ช่องเก็บของเพิ่มขึ้น สามร้อย ช่องครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเราต้องไปซื้อกระเป๋าครับถึงเราจะเป็นพรีเมียมนะฮะ หรือไม่ก็ซื้ออะไรก็ได้จากของช็อป Team Fortress นะครับ ก็แลกเปลี่ยนของได้เกือบทุกอย่างเลย ยกเว้นของที่มันเขียนว่า not trade นะครับ อ่า แล้วก็มีโอกาส drop หมวกและของตกแต่งนะครับ อ่า ก็คำถามต่อไป ทำยังไงถึงจะเป็นพรีเมียมครับผม อ่า เติม Steam Wallet ครับ แล้วกดซื้อของชิ้นใดก็ได้มาจากช็อปในเกมชิ้นหนึ่ง อย่างเช่นกระเป๋าเงี้ยครับ กระเป๋าเพิ่มคลังแล้วก็พวกของอะไรเงี้ยครับในเกม อ่า แล้วก็อันดับที่สองนะครับ หาคนขาย Upgrade to Premium Gift นั่นเองนะครับ อัปเดต Upgrade to Premium Gift นี่ก็จะ คือราคา สามร้อย กว่าบาทนะครับ ซึ่งจะไม่คุ้มแน่นอนครับ เราแค่เติม Steam Wallet ไป สามร้อย บาท แล้วซื้อกระเป๋าชิ้นหนึ่งเราก็ได้เป็นพรีเมียมแล้ว แต่นี้ upgrade to Premium มา สามร้อย บาท ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะครับ ผมก็ไม่ได้ซื้อ หรือไม่ก็ซื้อ Orange Box จาก Steam ครับผม อ่า ก็จะได้หมวก Proof of Pressure Precious นะครับมา นะครับ Proof Proof ไม่ไม่ใช่ Proof นะครับ Proof นะฮะ มีตัว R ด้วย โอเค ก็คำถามต่อไปนะครับ ไม่มีเครดิตกับบัตรวีซ่าแล้วจะเติมยังไงนะครับ ใช้ Steam Wallet ได้เลยครับ ก็เดินเข้าไปในเซเว่นแล้วบอกพนักงานว่า Steam Wallet นู้น Steam Wallet สามร้อย บาท อะไรเงี้ยครับ อ่า ก็นะครับ คำถามต่อไป หมวกในเกมนี่ใส่แล้วเก่งขึ้นไหม ไม่เลยครับ ก็ต่อให้หมวกจะแพงแค่ไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอนุชั่วหรือว่าอะไร จะไม่บวกค่า status ใดๆทั้งสิ้นครับผม อ่า หมวกที่มีเอฟเฟกต์ไฟควันหัวใจมันคืออะไร ได้มายังไงนะครับ อันนั้นเขาเรียกว่าหมวกอนุชั่วครับผม สี สีของตัวอักษรจะเป็นสีม่วงนะครับ อ่า มันคือหมวกราคาแบบแพงที่ได้จากการเปิดกล่องอะไรก็ได้ มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากันทุกกล่องนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะไม่เปิดกันเองครับ จะหาซื้อต่อจากคนที่เปิดได้แทนนะครับ ก็ซึ่งถ้าเกิดเราเอามาเปิดกล่องเนี่ย กว่าเราจะเปิดได้ก็เงินเราคงหมดไปมากกว่าหมวกแล้วนะครับ อ่า อย่างเช่นตัวอย่างทีมกัปตันอนุชัวนะครับ อ่า ก็อันนี้อย่างนี้แหละครับ ก็ต้องไปหาคนแลกมาแทนนะครับ ราคาแล้วแต่ชนิดครับผมของหมวก ชนิดของเอฟเฟกต์ด้วย มีตั้งแต่ถูกๆเฉียดพันไปจนถึงหลักแสนหลักล้านครับผม แต่ไม่แน่ใจว่าหลักล้านมีหรือเปล่านะครับ อย่างเห็นมากสุดก็หมื่นสองหมื่นเกือบแสนเงี้ยครับ อ่า ก็ฝรั่งมันตั้งราคากวนตีนนะครับ แน่นอนว่าให้ไปศึกษาให้ดีก่อนก่อนที่จะไปซื้อพวกหมวกพวกนี้นะครับ อ่า ช่อง เอ็ม ไอ เอส ซี คืออะไรนะครับ อ่า ช่องที่ใส่พวกของที่ไม่ใช่หมวก พวกเสื้อกระดิ่งเข็มกัดอะไรเงี้ยครับ อ่า ทำไมของบางชิ้นใส่พร้อมกันไม่ได้นะครับ เพราะบางอันมันทับกัน เช่นหมวกกันน็อกกับแว่นตา หรือฮูดกับเสื้ออย่างเงี้ยครับ จะทับกันนะฮะ โอเค คำถามต่อไปอันนี้ฮิต ฮิตมากๆครับ ถามผมแม่งตลอดเลย ทำไมเข้าเซิร์ฟไอดอลแล้วไม่ได้ของนะครับ ก็นั่นแหละครับ แน่นอนว่าวาวแก้แล้วครับ ยืนทะ ยืนทิ้งแทบ ยืนทิ้งไว้แทบทั้งวันก็ไม่ได้ของครับผม แน่นอนว่ามีโอกาสได้น้อยมาก ก็ซึ่งวันหนึ่งก็อาจจะได้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง อันนะครับ ก็ไม่รู้นะว่าอันนี้เขาอัปเดตใหม่หรือยัง ถ้าอัปเดตใหม่แล้วก็กรุณาคอมเมนต์ด้วยนะครับผม อ่า อาวุธชื่อสีส้มคืออะไรนะครับ เขาเรียกว่าอาวุธ Strength นะครับ Strength เนี่ยสามารถเก็บแต้มเราได้ว่าเราคิวไปกี่คนแล้วนะครับ เราฆ่าไปได้กี่คนแล้วนะฮะ ก็อย่างเช่นแบบ อย่างเช่นแบบฆ่าไป ห้า ห้าร้อยคน ก็จะเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ซึ่ง ปืนเนี่ยจะจะไม่จำกัดว่าคิวเท่าไหร่นะครับ จะคิวเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อ่า โอเค ก็ สำหรับคำถามยอดฮิตใน Team Fortress นะฮะ เป็นช่วงใหม่ของรายการเรานะครับ อ่า ก็ เดี๋ยวเราจะหาคำถามยอดฮิตที่ เด็กหลายๆคนมาถามผมนะครับ แล้วผมก็จะตอบให้เป็นบางคำถามนะ ถ้าคำถามบางคำถามไหนผมตอบไม่ได้ ผมก็จะไม่ตอบนะ โอเค เดี๋ยวโดนด่าโอเคครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม